สวัสดีครับผม Teeraphop TH ครับมาจากช่อง YouTube Teeraphop TH ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมีพี่น้องๆมาเลี้ยงงัวนะครับเพราะว่าอ่าเดี๋ยวนี้ผมเห็นหลายคนสนใจที่อยากเลี้ยงงัวนะครับเพราะว่าเห็นเป็นกระแสจาก Facebook เดี๋ยวนี้ในฟาร์มในหยังกะเออก็แชร์มาเป็นเศรษฐีในการเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนะครับ อ่าหลายคนสนใจแต่ว่าไปเบิ่งในเพจในหยังแล้วนะครับงัวแม่พันธุ์ มันอาจสิ มีราคาแพงไปน้อยนะครับเพราะว่ามันก็ต้องราคานั้นอยู่แล้วเป็นเป็นงัวฟาร์มนะครับเป็นงัวที่เขาปรับปรุงพันธุ์มาเป็นอย่างดีแล้วพร้อมสิจะขยายพันธุ์นะครับแล้วอ่าถ้าอยากเลี้ยงเฮ็ดจั่งใดล่ะครับถ้าทุนบ่ถึงในการซื้องัวแม่พันธุ์เดี๋ยวผมสิพามา ดูวิธีการ เลือกการดูของผมว่าผมมีวิธีการดูวัวแม่พันธุ์ยังไงเฮาบ่จำเป็นต้องอ่าถ้าทุนเฮาบ่หลายเฮาก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อแม่พันธุ์ที่งามแต่ว่าเฮาสามารถมาซื้อแม่พันธุ์ที่มันพอใช้ได้แล้วเฮาสามารถนำไปปรับปรุงพันธุ์ได้ ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับตามไปดูกันเลย เนี่ยครับผมสิพามาเบิ่งลักษณะของงัวแม่พันธุ์นะครับที่ที่เขาสามารถสิพ่ออ่านำไปปรับปรุงพันธุ์ได้หน้าเขาสิคม สะดือเขาเนี่ยจะอ่าเห็นไหมครับจะเรียบ ไปล้ำกับลำตัวของเขาครับ เนื้อหนังดีครับตัวนี้เหมาะสำหรับไปเป็นแม่พันธุ์ครับ อ่าดูท้ายเอ่อเป็นสี่เหลี่ยม ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมครับ หน้าเขาก็ได้ครับนี่ ตอนนี้ท้องในสามเดือนแล้วครับ ง่ายๆครับเบิ้งประมาณนี้แหละครับวงหนัง หนังหนาดีใส่ได้ครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งอีกแม่หนึ่งครับแม่แดงนี่ แม่นี่จะโค้งสางใหญ่กว่าตัวนี้จากน้อยครับ ใหญ่ก็หลายเลยล่ะครับอันนี้ก็ตั้งทองเลยเหรอครับ สามสี่เดือนขึ้นกันครับเนี่ย ตัวนี้จะสูงยาว แต่จะคนละลักษณะกับแม่นั้นแม่นั้นจะอ่า ออกจะเตี้ยแน่จากน้อยแต่มันมันคนละพันธุ์กันครับคนละพอพันธุ์กันอ่าแล้วแต่ว่าแม่แม่มัน แม่มันคนที่อ่าแม่ของตัวเนี่ยโค้งสางใหญ่ก็แม่ของตัวนั้นนะครับที่ได้มาเป็นเดี๋ยวภาพไปเบิ่งเป็นแม่พันธุ์ของชุดของชุดนี้นะครับ จะจะเนี้ยอ่า มันก็เลยนี่แหละครับถึงว่าให้เลือกแม่พันธุ์แต่มีลักษณะที่แตกต่างกันครับ เนี่ยครับ นี่ครับแต่ เนื้อหนังดีทั้งคู่ครับ ท้อง ใหญ่กลางดีครับ เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ครับสองตัวเนี่ยครับสังเกตครับสังเกตสะดือข้างข้างล่างครับผมจะเบิ้งลักษณะสะดือข้างล่างนี่ครับ จะไม่หย่อนจนเกินไปจะไปกับจะไปกับลำโตนะครับจะไปกับลำโต นี่เนาะ นี่ครับแม่นี่ครับอ่าเป็นเป็นแม่ของ ตัวสีแดงๆเมื่อกี้นี่ครับก็ถือว่าใส่ได้นะครับนี่แม่นี่เห็นไหมครับนี่แหละครับเป็นถาถ้าแม่พันธุ์มันมันมาดีแล้วเขาก็สามารถ ปรับปรุงพันธุ์ได้ได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่ครับ เป็นแม่ของตัวสีแดงๆนะครับ ถือว่าโอเคครับตัวนี้ครับสะดือเห็นไหมครับสังเกตสะดือครับถ้าถ้าแม่มันบ่ย่อนลูกลูกมันก็สิบ่ย่อนครับถ่ายได้ครับท้องได้ ถ่ายได้ครับหนาได้ใส่ได้เลยครับเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้นะครับเห็นผลงานแล้วก็คือแม่แดงนะครับ แม่แดงที่ผมให้เบิ้ง ก้อนหนานี่ครับนี่ครับเป็น เป็นแม่แม่ของแม่นั่นครับที่ที่เขาปรับปรุงพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ คือว่าใส่ได้โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้คลอดแล้วครับ อยู่ท้องในแปดเดือนแล้วครับบ่เกินเดือนหน้าก็คลอดแล้วครับแม่นี่ ครับแม่นี่ครับเป็นแม่พันธุ์อีกแม่นึงครับที่ที่ได้ปรับปรุงพันธุ์มาเรื่อยๆครับเป็นแม่ของแม่นี่แหละครับ อ่าตัวสีขาวที่ผมให้เบิ้งเมื่อกี้นี่ครับ เห็นไหมครับลักษณะมันจะคล้ายๆกันเลยครับนะให้ลูกดีครับผลงานออกมาดีครับ แม่นี่ผลงานออกมาดีครับ เพราะว่าสิเป็นตัวขาวนี่อ่าเดี๋ยวผมให้เบิ้งอีกตัวหนึ่งที่เป็นผลงานของแม่นี่นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ ผลงานใส่ได้เลยครับนี่ของแม่ เมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นผลงานอีก นี่เป็นผลงานอีก ตัวหนึ่งครับนี่ตัวนี้ก็เหมาะครับที่สำหรับไปเฮ็ดแม่พันธุ์ครับนี่ เนื้อหนังได้สีได้ครับสะดือครับ ท้ายได้ครับเหมาะเลยครับนี่เพิ่งได้ว่าถึงว่าถึงปีครับ งัวตัวนี้ อ่าเออถึงถึงครับปีปีหนึ่งพอดีครับนี่ วัวหนึ่งปีนะครับถือว่าใส่ได้โอเคเลยครับนี่ เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งครับ ของผลงานของแม่ เมื่อกี้นะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้ก็ถือว่าใส่ได้ครับ เพิ่งเกิดมาได้สองสามเดือนครับเป็น อ่าผลงานของ แม่นั่นครับนี่ครับ คือแม่นี่ได้ได้มาใหม่ครับ ได้มาใหม่ แต่บ่บ่บ่ถือว่าบ่โอเคปานใดครับนี่ครับเห็นบ่ครับลักษณะงัวนี่ครับนี่ แต่ว่าแกให้ลูกดีครับท้องแกจะท้องปลารดที่ผมบอกให้ฟังนะครับแปร เบิ่งยังไงกะตาจอย นี่ครับแต่ว่าให้ลูกดีครับเป็น เพิ่งเอามาใหม่ ได้ มาอยู่น้ำได้ปีสองปีเนี่ยครับแต่ว่า ผลงานดีครับผลงานดีปรับปรุงได้ครับ ปรับปรุงได้แต่แม่นี่บ่แนะนำดอกครับ บ่แนะนำครับเพราะว่ามันเป็นทอง ผมว่ามักงัวทองแปรเนาะครับนี่ครับ เป็นทองปลาโหลดเนาะครับเบิ่งได้ก็แบบ สูงอยู่ก็จริงยาวก็จริงครับทองแปรครับบ่บ่เหมาะครับแต่ว่าให้ให้ผลงานดีก็ซื้อว่าใช้ได้ครับผลงานแกออกมาดี ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศภาพรวมเลยนะครับเนาะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบรรยากาศครับ